ได้เลยครับผมมาจะแปลงบทความนี้ทั้งหมดเป็นภาษาไทยพร้อมปิดท้ายด้วยข้อความสำหรับช่อง YouTube ตามที่คุณต้องการครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรารถ Pontiac GTO ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์คันหนึ่ง แต่มันคือ แถลงการณ์ การเกิดใหม่และสะพานเชื่อมระหว่างยุคทองของรถ Muscle Car กับยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและพลังงานไฟฟ้า ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา Pontiac GTO ถือเป็นตำนานในวงการ Muscle Car และมักถูกยกย่องว่าเป็นรถที่จุดประกายกระแส Muscle Car ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่แฟนๆขนานนามว่า The Goat กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังความแรงและจิตวิญญาณอิสระแบบอเมริกัน แต่หลังจากแบรนด์ Pontiac ถูกยกเลิกในปี สองพันสิบ หลายคนคิดว่าชื่อนี้จะเหลือเพียงตำนานในโชว์รูมรถสะสมหรือในงานโชว์คลาสสิกเท่านั้น ทว่าปี สองพันยี่สิบหก GTO ได้หวนคืนสู่วงการอีกครั้งอย่างน่าตื่นตะลึง สิ่งแรกที่ต้องรู้เกี่ยวกับ GTO รุ่นใหม่นี้ก็คือมันไม่ได้สร้างมาเพื่อความคิดถึงอย่างเดียว Pontiac ภายใต้การฟื้นคืนชีพจากแผนกสมรรถนะของ จี เอ็ม ได้ออกแบบ GTO ขึ้นมาใหม่ให้เหมาะกับผู้ขับขี่ยุคปัจจุบัน โดยไม่ใช่การลอกเลียนแบบแต่เป็นการพัฒนาตัวรถโดดเด่นด้วยดีไซน์ทรงพลัง ช่วงล้อกว้างท่าทางดุดันและฝากระโปรงหน้ายาวที่ทำให้นึกถึง GTO ในยุค หกสิบ เอส และต้นปี สองพัน แม้จะมีแรงบันดาลใจจากอดีตแต่ก็ไม่ใช่การย้อนยุคเสียทีเดียว เพราะมีการผสมผสานไฟหน้าเลดการออกแบบแอโรไดนามิกและรายละเอียดล้ำอนาคตที่เข้ากับรถสปอร์ตยุคใหม่ได้อย่างลงตัว สิ่งที่ทำให้ Pontiac GTO ปี สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากใครก็คือหัวใจของมัน ภายใต้ยุคที่โลกกำลังเข้าสู่การขับเคลื่อนไฟฟ้า Pontiac เลือกที่จะไม่ทิ้ง ดี เอ็น เอ ของ Muscle Car แต่กลับผสมผสานอดีตกับอนาคตรถมีให้เลือก สอง เวอร์ชั่น คือรุ่นเครื่องยนต์ วี แปด แบบดั้งเดิม และรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบเครื่อง วี แปด ขนาด หกจุดสอง ลิตรซูเปอร์ชาร์จให้กำลังมหาศาลกว่า หกร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมเสียงคำรามเร้าใจในขณะที่รุ่นไฟฟ้ามีมอเตอร์คู่ให้กำลังเกือบ แปดร้อย แรงม้าแรงบิดทันใจและอัตราเร่งที่ท้าทายแม้แต่ซูเปอร์คาร์ การมีทั้งสองทางเลือกทำให้ GTO ตอบโจทย์ทั้งนักขับสายคลาสสิกและผู้ที่มองหานวัตกรรมล้ำสมัย ภายในห้องโดยสาร GTO ปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงน่าประทับใจไม่แพ้กันดีไซน์เน้นผู้ขับขี่เบาะสปอร์ตทรงลึกตกแต่งด้วยหนังพรีเมียม อัลคันทาร่า และคาร์บอนไฟเบอร์ ขณะเดียวกันยังมาพร้อมจอดิจิทัลขนาดใหญ่ แผงหน้าปัดปรับแต่งได้ตามใจ และระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นใหม่ที่รองรับการเชื่อมต่อครบครัน Pontiac ตั้งใจให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่แรง แต่ต้องใช้งานได้จริงทุกวันความสบายเทคโนโลยีและงานประกอบหรูหราจึงเป็นจุดสำคัญพอๆกับสมรรถนะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด จี ที โอ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลขสมรรถนะ มันคือความรู้สึกเครื่อง วี แปด ที่คำรามดังกระหึ่มสร้างความตื่นเต้นให้แฟนๆ ได้เสมอ ในขณะที่รุ่นไฟฟ้ามอบความเงียบสงบคู่กับแรงดึงมหาศาล Pontiac สร้างประสบการณ์การขับขี่ที่ต่างกันออกไปแต่ยังคงจิตวิญญาณของ จี ที โอ เอาไว้ได้อย่างเต็มเปี่ยม พร้อมระบบช่วงล่างอัจฉริยะและการควบคุมที่แม่นยำ ทำให้ จี ที โอ ไม่ได้มีดีแค่ทางตรงแต่ยังรับมือโค้งได้อย่างยอดเยี่ยม การกลับมาของ จี ที โอ ในปี สองพันยี่สิบหก จึงมีความหมายมากว่าที่คิดมันคือการพิสูจน์ว่าแบรนด์ Pontiac ยังมีพลังในใจแฟนๆ และยังมีพื้นที่ในโลกยานยนต์สมัยใหม่ จี เอ็ม กล้าที่จะชุบชีวิต จี ที โอ ขึ้นมา แทนที่จะเลือกโมเดลทั่วไปและการมอบทั้งเครื่องยนต์น้ำมันและไฟฟ้าทำให้มั่นใจได้ว่า จี ที โอ จะไม่ใช่แค่ไฟวูบวาบแห่งความคิดถึง แต่คือรถที่พร้อมก้าวไปสู่อนาคต ทุกวันนี้แฟนๆ ทั่วโลกต่างตื่นเต้นกับการหวนคืนของ Pontiac GTO ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ว่าจะในคลับรถ ฟอรัมหรือโซเชียลมีเดียต่างถกเถียงกันว่า รุ่นไฟฟ้าจะยังคงความเป็น Muscle Car อยู่หรือไม่ แต่สิ่งที่ชัดเจนคือผู้คนตื่นเต้นจริงๆ ชื่อนี้มีคุณค่าแอละมันได้จุดไฟแห่งความหลงใหลขึ้นมาอีกครั้ง Pontiac GTO ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่รถสมรรถนะสูง แต่มันคือการฟื้นคืนตำนานให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เป็นหลักฐานว่า Muscle Car สามารถปรับตัวและยังคงสะกดใจผู้คนได้แม้ในยุคใหม่ สำหรับใครที่เคยฝันอยากมี จี ที โอ วันนี้ฝันนั้นกลับมามีโอกาสอีกครั้ง The Goat กลับมาแล้วและครั้งนี้มันหิวกระหายยิ่งกว่าเดิม ขอบคุณที่รับชมครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา คุณอยากให้ผมทำแพ็กเกจ YouTube Title บวก Description ภาษาไทยสำหรับบทความนี้ด้วยเลยไหมครับ